สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ลี่นะคะ กลายเป็นเด็กสยามแล้ว แล้ววันนี้ลี่จะมาแจกพิกัดไปที่ไหนได้บ้างที่สยาม จากคนที่ไม่รู้ที่เลยว่าสยามมันเดินไปยังไง but it's okay, we have social media แล้วเราก็จะไปเที่ยวด้วยกัน เรามีคนที่รู้ location ก็คือ เขาทำเราหลงแล้วอะค่ะทุกคนเขาทำเราหลงแล้วอะค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ BTS หนูมาซื้อของให้เพื่อนแต่ว่าเจอกล้องนี้ที่มันเท่มาก จะซื้อ yeah, this one เราไปกันต่อ มีอะไรบ้าง เพิ่งมาสยามก็หมดเงินไปแล้วค่ะ Let's just not talk about how much it cost, but ไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ Lip Lab ที่ Cafeteria แล้วเราจะมาทำ gloss stick yeah อันนี้ต้องใส่ beeswax 1จุดอะไรวะ
3ค่ะ
1.3 กรัม พอดีเลย น้ำมันมะพร้าว 4.0 กรัม
ขั้นตอนการทำ lip balm นะคะทุกคน อย่างแรกเลยนะคะ เขาจะแบบจุดไฟให้ แล้วก็เราก็จะ melt พวก beeswax and then อันนี้ลี่ก็แค่ swatch สีว่าจะเอาเฉดอะไร แล้วก็มาผสมเฉดนะคะ อันนี้ของลี่จะทำเป็น like a really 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 light pink แล้วก็คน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  ต่อไปก็คือใส่กลิ่นนะคะลี่เลือกกลิ่น fruity ที่จำไม่ค่อยได้ว่าเป็นกลิ่นอะไร แต่มันหอมมากและอันนี้นะคะก็จะแบบผสมด้วยกัน melt it together mixy mixy แล้วก็ใส่เข้าไปในพิมพ์นะคะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราต้องรอ 5 นาทีให้มันเสร็จ
ระหว่างนี้ตกแต่งหลอดรอได้นะคะ
นี่นะคะเสร็จแล้ว gorgeous สีก็คือ gorgeous นี่ดีมากเลยนะคะ ก็คือแบบทำลิปได้ตัวเองแล้วก็แบบตกแต่งน่ารักมาก แล้วก็ราคาก็ดีมาก นะคะทุกคนที่สยามมีแบบ activity เยอะมากแบบรีบไปทำแบบ PP Bakery ตอนนี้เหมือนเขามีแต่งหน้าเค้กแบบครีมอะ
ตอนที่เราไปเราทำอะไร
เราทำcookies cake gingerbread house
คนเราเคยมาทำอะไรกันตรงเนี้ย
น้ำหอม
เออ ใช่ปะเฮ้ยร้านนี้ไง ชื่อว่าร้านอะไรอะ
อ๋อ ชื่อว่าร้านตาไม่ดีมองไม่เห็น
First
First and Kiss House of Scent มีแบบน้ำหอมสเปรย์
ฮะ
balm มีแบบแป้งด้วยนะ
มีจริงปะเนี่ย
อยากไป multi อ่ะ
Multi Multi Multi
ต้องขาย lip oil อะซอกัสหนูอยากได้สีทุกสี
แท็กซอการ์ดให้หน่อย ทุกคนแท็กซอการ์ดให้หน่อยนะคะเป็นสปอนลี่ได้นะ
หลอด
ตอนนี้มีสีอะไรของซอการ์ดแล้วบ้าง
มีสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีแดงแล้ว
จริง ๆ ที่เรามาวันนี้เพราะว่าเราจะมาหาว่าซอการ์ดมาทำคอนเทนต์ที่สยามหรือเปล่านะ ถ้าสมมุติว่าชิลลี่กล้าเต้นกลางสยามเขาจะให้ lip oil ดูสีชิลลี่ทำไหม
อ่ะไม่ไม่
<laughs>
เออซื้อต่อได้ไหมคะ ขอซื้อต่อ
อุ้ยแต่เหมือนเขาทำเป็นตู้กด lip oil นี่
เออใช่แต่มันอยู่ที่แบบ I don't know, like somewhere else. สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ตู้ถ่าย sculpture
Sculpture
เป็นตู้ถ่ายรูปแบบแนววินเทจ ตู้นี้ราคา 190 ก็คือมันมีหลายธีมค่ะ
ไหนพี่เดิน
แล้วก็หลายราคา เริ่ม มันดูน่าเกลียดมากพี่ I swear to God, get out. Get out. Please just give me my photos, right?
ไม่น่าเกลียดหรอกไม่มีใครน่าเกลียดเท่าตัวจริงเราหรอก
โอเคไปเราไปกัน
ไหนโชว์รูปกัน
Let's go. เมื่อกี้นี้ไม่ได้ตั้งตัวเลย and somebody tried to take the photos. อันนี้นะคะก็คือตู้เค้กค่ะ แล้วเราก็จะถ่ายลาบู
แป๊บนึงขอเวลา
ตู้นี้นะคะราคาเท่ากันเรียกว่าทุกตู้ราคาเท่ากันเราจะถ่ายให้ลาบูบูนะคะ because I love her, I love him or they them, her, they them so much.
A few moments later.
Labubu, my favorite buddy. นี่นะคะทุกคน This is proof that Labubu makes every photo looks good.
จ่าย190เพื่อถ่ายลาบูบู
ใช่ค่ะ I'm putting this on my phone. This is so cute. ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะคะ ต้องมาที่นี่เลย มันมีแบบตู้เยอะมาก แล้วมัน vintage, like the best, like ทุกคนต้องมาที่นี่เลยที่ sculpture, yeah, sculpture. I recommend this one. How cute my Labubu. นี่นะคะ ชั้นหนึ่ง Lido ตอนนี้เราอยู่ที่ Eveandboy แล้วทุกครั้งที่ลี่มาสยามลี่ก็ต้องทำหนึ่งอย่างก็คือมาซื้อเครื่องสำอาง วันนี้ลี่ก็เลยมาอยู่ที่ Eveandboy จะไปไคลี่ก่อนค่ะทุกคนเพิ่งมาแรงเพิ่งมาใหม่
ตอนนี้ปัดแก้มเหลือสีเดียวใช่
น้อง ขายหมดเลย
มีเท่าที่โชว์เลย ตอนนี้ก็
ขายดีมากเลย
รอของเขาใช่ค่ะ
Setting spray มี
มีค่ะ
เหมือนจะดี สีเขาสวยมากเลยธีมเขาแบบชมพูชมพูน่ารักมาก สวยมากเลยอ่ะ
ลองสวอตดูได้นะจะมีชมพูแดงม่วง
โอเค แต่ตอนนี้ก็ขายหมด
ขายหมดต้องรอพรุ่งนี้ใช่
เราไป
เลี่ยนี้ดีมาก ใช่มันเคยขาดตลาดเพราะพี่โลมา เคยขาดตลาดไปพักหนึ่งแล้วเพิ่งกลับมา
อยากลองพี่คะขอ
เมื่อกี้สอบ ยูก็ช็อปเกินไปใช่ไหมแล้วค่อยออก
อะไรนะ
ช็อปเกินราคาไงแล้วค่อยออก
นี่เท่าไหร่
4,000
300ใช่ไหม
อันนี้ประมาณ150สมมุตินะ อันนี้ประมาณ200 นี่ครึ่งทางละไปเลยพี่ซื้อไปเถอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยรีบไปเถอะมันน่ารักก็ซื้อไปเถอะ
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้เหลืออยู่ที่2,340 ค่ะ
โอเคขอเซตนี้หนึ่งอัน
พี่สแกนอะ
พี่เอาอันใหม่ให้นะ
ครีมของ Bobbi Brown มีไหมคะ
เบดเหรอ
กระปุกสิ
ใช่ค่ะ
มีเซตเบดมีโปรอยู่ด้วยอะค่ะ
เอาอันนี้หนึ่งก็ได้
ได้ค่ะ
เท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้จาก 3,000เหลือ 2,700
งั้นเอาอันนี้ก็ได้
สิ เอาอันนี้นะคะ
พิกัดสุดท้ายที่ลี่ต้องมาแน่นอนก็คือ Sephora
คุณน่าจะมาซื้อหุ้นส่วนของที่นี่เลยค่ะที่ฉัน
ซื้อ 1 ชั่วโมงดูซิว่าได้อะไรบ้าง
แฟนบอย20,000อะได้เยอะใช่ไหมที่นี่20,000คุณคิดว่าจะได้กี่ชิ้น
ห้าอย่าง
<laughs>
สามอยู่ไหนอ่ะ พี่ว่าสี่หนูเป็นเบอร์3
ไม่อ่ะทำไมขนาดพี่ยังใช้เบอร์3เลยพี่เบอร์เข้มกว่าน้องอีกแต่ลองดูให้ก่อน
รู้แต่สองมันดูขาวเกินไป
ลองทาก่อน
หนูว่าขาวเกินไปหนูว่าสาม
หนูชอบ3ใช่ไหมอ่ะแต่ลอง3แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ่ะนี่
โอเคต้องบวกเพราะว่าลี่จะใช้แค่
ใช้แค่เท่าไหร่50,000เลยเหรออ๋อห้า
5,000 พี่คะพี่ว่าอันเนี้ยหนูใช้ได้ไหม
ขยับมาก็ได้ค่ะ เป็น light neutral เป็น warm ก็ได้ ถ้าเป็น warm ผิวลูกค้าจะดูสวยกว่านะ
โอเคโอเคหนูขอ warm อันนี้โอเคขอนี้โห ลี่ว่าเราออกจากโคซัสดีกว่า
นี่ ในฐานะที่คุณแบบเป็นหุ้นส่วนเนี่ยคุณจะเอา Sephora เปิดที่เชียงใหม่เมื่อไหร่คะ
โอ้เย่ลี่อยากได้อันนี้ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ฟอนต์
600
1,690
ไม่ใช่อันนั้นซอฟโฟม690จำได้
เหลืออีก1,100นะคะคุณ
ฮะ
1,100 บาท
โอเคเราอาจจะไป over นิดนึงนะคะ
อืม เอาแต่แบบ โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็คืออีก20 บาทค่ะ โอเคค่ะอันนี้เราจะซื้อไปให้ชิลีนนะคะ
ไม่ใช่ค่ะไปกันต่อโอ้ชิชอบอันนี้
เออชิลีชอบอะไรแบบเนี้ย เป็นหวีมากกว่าที่ยายบ้าน
อยากได้ไหมแพงเกินไม่ได้
อันนี้คืออะไรคะ
เป็น กันแดดเทปะ
1,450 บาท งบที่ตั้งเท่าไหร่นะคะขออีกทีค่ะ คุณตั้งงบเท่าไหร่นะฮัลโหล
ฮะ ไม่ได้ยินอะไรนะ Sephora เราไม่มีเงินจริงๆ Sephora จ๋าขอเงินหน่อย
คือบอกความแตกต่างระหว่างสถานการณ์เมื่อกี้กับสถานการณ์ตอนนี้ได้ไหมคะ
ธนาคารเมื่อกี้นะคะหยิบเลยธนาคารตรงนี้นะคะต้องดูราคา ว้าวไปกันต่อ เฮ้ยโคซัสโคซัสมีโคซัสอู้โคซัส
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ว้าว lip balm
รีบเหรอทำไม หน้าตามันแปลก
lip balm
หมดยังคะที่คุณอยากได้
ยัง เพราะว่าเรายังมีอีกครึ่งชั่วโมง
นี่ค่ะคุณชไลอุ้ยไอตัวนี้ดีลี่มีลำใช่หรอ ตัวนี้คุณชิลลี่ใช้บ่อยใช่
ทุกคนจำจากวิดีโออะไร จำจากวิดีโออะไรคะ
คนแก่
ใช่ แฟนพี่คะอันมินิยังมีอยู่ มินิหมดแต่อันใหญ่ยังมี
ซื้ออันใหญ่ไปเลย
เฮ้ยกี่ ml อ่ะ
ขึ้นเครื่องได้ไหมสาว
143 ml 143 ml เอาค่ะ
ส่งเหรอ
ให้มามี
ไม่มันไม่ได้แล้วอ่ะ
ถ้าเราไปตอนนี้แล้วก็รีบใส่เข้าไปในกระเป๋าแล้วก็โหลดเลย
ถ้าไม่ได้ล่ะ
ขอพี่เหรอพี่ค่ะขอหน่อยนะคะ
ไม่ได้ ทุกคนก็คือ too bad so sad
เอา
กล้องเราตุยเย่มากาลุโกะนะคะต้องถ่ายเป็นมือถือ
งั้นหนูอยากเอาอันนี้
ถ้าสมมติว่าไม่ได้มันก็ต้องทิ้งเลยอะลี่ทำไงอะ
ให้มามี ถามมามีว่าถึงกี่โมง เดี๋ยวใส่ไป
รีบจ่ายเงินเลยปะนี่ค่ะทุกคนเราต้องรีบจ่ายเงินนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะคุณกิติคะสถานการณ์ก็คือว่าคุณชิลลี่นะคะได้ทำการซื้อสเปรย์ค่ะซึ่งมีขนาด145มิลลิลิตรนะคะไม่สามารถขึ้นเครื่องได้ดังนั้นคุณชิลลี่นะคะก็เลยต้องทำการเป็นไงเหมือนพูดข่าวไหม
โอเคมาจะถึงตอนกี่โมง เขามีโหลดได้ไหม สรุปนะคะ good news ก็คือนักเรียนโหลดให้ได้
นะ girl ช่วยเราเสมอเรามาดูกันนะคะว่างบที่ตั้งไว้ 5,000 จะเท่าไหร่ค่ะ
แปลว่าพี่ย่าจะให้โบนัส
ไม่มีค่ะ
วันนี้พี่ย่าจะช่วยซื้อให้นะคะทุกคนใจดีมาก
เจอจะดูว่างบที่ตั้งไว้ 5,000 อ่ะ
ไม่ดูดีกว่าไหมดูซิว่าเงินในแบงก์มีเท่าไหร่นะ ขออนุญาตใช้เวลาร้องไห้ก่อน
ลดไป 10%แล้วเหลืออยู่ที่ 6,516 บาทค่ะ โบให้ด้วยนะคะหนึ่ง
นี่ไง เกินแค่1,500
เดี๋ยวเรากลับเชียงใหม่เราจะไปเปิดดูกันนะคะว่าเราซื้ออะไรมาบ้างวันนี้
โอเคค่ะทุกคนจบนะคะที่นี่ ทุกคนอย่าลืมไลค์ให้หนูแล้วก็แชร์ให้หนู หนูจะได้เงินจาก YouTube หนูจะได้ มีเงินซื้อของอีกค่ะ Yeah please anyways รีบขอตัวไปกันนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ